รายการเพชรเกมเมอร์ตอนนี้เรามาถ่ายเบื้องหลังของลุงแซมในช่องเบเทนเกมเมอร์เอ้ยเบนเกมเมอร์นะครับ
แค่ไปยืนที่เดิมเลย
เกมเมอร์หนึ่ง โอเคมาแล้วมาแล้ว ลุงแซมขอลูกอมหน่อย
โอเคได้เลยเอาไป
ขับงับงมงมงม
ของมันไม่ให้ลุงไม่ให้หรอกอุ้ยลุง
คนวิ่งช้า
นี่แน่
ไอ้ยตบลุงมาวะ
เปล่าตบลุง
ป่านี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยอมแล้ว
เออไปแล้วกลับบ้านแล้วครับลุงบ๊ายบาย
บ้านสีขาวใช่ไหม
ใช่
ไปนอนดีกว่า
เอ้ยก็บ้านสวยดีเว้ย
โอ้ย คาส
ไอ้เหี้ย แล้วมันเอาเหี้ยอะไรมาขายวะเนี่ย
แล้วเราก็ชมเมืองรอบหนึ่ง
โอเค
แต่มันไม่รู้จะขายใคร
เสียงคนเยอะว่ะ รอก่อน โอ้ย ไปชม หนึ่งสอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนมนม
เฮ้ย
นม ขอนมนะ
ฮะ
ลุงหายเลย
<laughs> เรียบร้อยต้องฆ่าลุง
นมหน่อย
อันนี้มันหก
เช็ดตาซะโอ้โห
ไม่เป็นไรตอนนี้ยังไม่ถ่ายช็อตลุง ตอนนี้ลุงตอนนี้มันแค่6 นาทีตอนนี้ไม่เป็นไร
หนึ่งสอง action โอ้ยไปชมเมืองสักหน่อยไม่ได้มานานเลย จำได้ว่าโรงเรียน
ตื้อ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 
อะไร
ข้างหน้ามีก้อนหิน
ไหนวะ โอ้ยโอ้ยเจ็บ
ก้อนหินเยอะมาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่
ระวังลื่นถนน
โอ้ยโอ้ยลื่น
กลับบ้านยิ่งดีนะ
ไปดีกว่าไปดีกว่า
วางพื้นลื่นดิ
โอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ย
ก้อนหิน
โอ้ยไปหามาคารอบดีกว่า ตรงนี้กันหินเยอะจังวะ ต้องให้สองมากวานแล้วแหละ รอละรอละรอรอละรอ
ดูทีวีดิดูโทรทัศน์ดีกว่าเอ้ยช่องไหนน่าดูนะ
เฮ้ย
เอ้ยโจรเอ้ยโจร
โอ้ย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 
ไปไปไป แหมเข้าบ้าน
มาเล่นน้ำเฉยๆ
อ๋อชุดว่ายน้ำอ่ะ โอ้ยประตูกู เออไปก่อนเลยหลังบ้าน
ชอบ
สารเล็กของผู้ใหญ่นะ
โอเค
แค่นี้ยังควายอยู่
ลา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 
ควายชิบหาย ใส่ชุดว่ายน้ำยัง
ไปแล้ว
เฮ้ยนะซาเด็ก <laughs> ไปดีกว่าอย่าโดนตืบ
ไอ้เหี้ยเลย เดี๋ยวก็ตก ปุ๊บ ง่วงด้วยวะนอนสักดีกว่า เฮ้ยขาด
คัดไวมาก
เดี๋ยวประชาช็อตไอ้เนี่ย
แก เท่ปะล่ะ
ไม่เห็นเท่เลย
อ้าว ไม่รู้มันใส่ได้ไง ตาก่อนยังใส่ไม่ได้อุ้ยแล้วถุงหลังบ้านกูไปหมดเลย ชุดสไปเดอร์ครับ
ไปได้แมวอะ
ใช่
ใช่อีกอะ
วางบล็อกดำแล้วกัน
A D D
อยู่ไหนอะ
R
ไปไหนแล้วน่ะ
อยู่ที่จุดเกิด
ทำอะไรอะ
ทำสด
สัตว์
ใช่สด
ช็อต เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย คนเหรอ
อย่าทุบนะ
โอเค ช็อตอะไรนะ อยู่กับเซนโบ ลุงแซนดี้เป็นไงบ้างวะเนี่ย
ตายแล้ว
<laughs> เอ้ยไม่ใช่ลุงแซนดี้ดิลุงแซมชอบพูดผิดตลอดเลย
<laughs>
จะเอ๊ะอ้าวลุงแซมกลับมาแล้วจะโดนด่าว่าก๊อปเดี๋ยวนี้แหละบอกเลย ทำอะไรอะ เสกไหมอะ ทำไมถึงต้องเสก
เดี๋ยวก็รู้
ไม่รู้เรื่อง
ตึงตึงตึงจบ อ้าวลืมอัด
ไปเลย จะถ่ายอีกรอบไหมเพราะเวลาเหลือเยอะเลย
<laughs> ตาลืมอัดตรงนี้ยัง
คนไทยบินได้
จบครับจบ จบบริบาล
ต่อไปก็ตัดต่อ ใช่ไหม
จบเลย แล้วก็ถ่ายใหม่อีกรอบถ่ายสอง
อ๋อ